สวัสดีค่ะ ดิฉันนางโสภิตาปู่หลุนค่ะ อายุ 31 ปีค่ะ พอดีดิฉันได้มาค้นพบว่าดิฉันได้ใช้สบู่ enzyme ไลฟ์เวลล์ค่ะ แต่ก่อนหน้าดิฉันเนี่ยดำมากกว่านี้เลย พอดีมาใช้ตัวนี้นะหน้ารู้สึกว่าสว่างใสขึ้น สิวเสี้ยนเริ่มหลุดออกค่ะ ไม่ค่อยพบมีสิวเสี้ยนเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเราใช้เป็นประจำจะทำให้ผิวหน้าเราอมสีชมพูมีออร่ามากขึ้น ไม่ต้องใช้ตัวอื่นเยอะมากมายค่ะ มีแต่สบู่ตัวนี้แล้วก็ทาแป้งได้เลย ครีมบำรุงนิดๆหน่อยๆ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าหน้าสว่างใส พวกสิวฝ้าเริ่มหลุดออกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาลองใช้ดูสบู่ enzyme ไลฟ์เวลล์ พอดีมีที่บ้านก็เริ่มใช้เยอะมากแล้วค่ะ พอดีถามว่าน้องใช้สบู่ตัวไหนทำไมหน้ารู้สึกว่าสว่างใสขึ้นเอาหน้าเริ่มมีออร่า เพื่อนๆเขาก็มาถาม แนะนำไปก็บอกว่าใช้ตัวนี้แหละ ใช้ดีก็เลยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาใช้บอกต่อกันไปเรื่อยๆ พอดีมีลูกค้าเยอะอยู่ค่ะแถวบ้านค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ สบู่ enzyme ไลฟ์เวลล์ค่ะ เยี่ยมค่ะ